สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวพิชญ์เอกจิต ชื่อลายสิริวัล อายุ 70 ปี รหัสพระอริยะ 66-04-93/22-6/65-08-05 เข้ากลุ่มวันที่ 16 มิถุนายน 65 ผู้แนะนำผอ.กันตินันศักขินา คุณครูชื่อคุณครูสมนักพาร์เกอร์ เข้าห้องฝึกวันที่ 10 มกราคม 2566 เป็นพระโสดาบันวันที่ 22 เมษายน 66 ใช้เวลา 3 เดือน 12 วัน เป็นพระสกิทาคามีมรรควันที่ 15 พฤษภาคม 66 ใช้เวลา 23 วัน เป็นพระสกิทาคามีผลวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ใช้เวลา 44 วัน วิธีการฝึกการปฏิบัติ จะตื่นตี 5 สวดมนต์จากพระสมาธิทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาจะถวายข้าวพระพุทธ การฝึกจะใช้เวลาหลังทำงานบ้านเสร็จโดยประมาณ 9 โมงถึง 10 โมง เริ่มฝึกโดยทุกชั่วโมงจะจับภาพหลวงพ่อ พร้อมคำภาวนาว่าพุทโธ ใช้เวลาแต่ละชั่วโมงจะไม่เท่ากันก็จะโดยประมาณ 10 ถึง 15 นาที จะขอพระเมตตาขอพระบารมีทุกครั้งก่อนจับภาพพระ พอจับภาพพระเสร็จก็จะแผ่เมตตาทุกครั้ง สิ่งสำคัญที่ต้องปฏิบัติขาดไม่ได้เลยคือ 1 ศีล 5 ต้องบริสุทธิ์ 2 กรรมบท 10 3 สังโยชน์ 10 และในระหว่างการจับภาพพระได้ประมาณ 7 ถึง 10 ครั้งต่อวัน ช่วงเวลาว่างก็จะฟังคลิปเสียงของห้องดร.โลดที่คุณนครลงในห้องดร.โลด และก็จดบันทึกทุกวัน จดทันบ้างไม่ทันบ้างก็จะย้อนกลับมาใหม่ ส่วนเวลาที่เหลือของแต่ละวันแต่ละชั่วโมงก็จะทำงานรับจ้าง ขณะจับภาพหลวงพ่อใหม่ๆ หลับตาจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ คุณครูสมนึกบอกว่า ถ้าหลับตามองไม่เห็นก็ให้ลืมตาก็ได้ มองไม่เห็น ก็ให้ลืมตามองซ้ำๆ แล้วก็มองให้จับจิตจับใจ จำหลวงพ่อไว้ในอกให้ได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ เพราะคนไม่เคยปฏิบัติเลย เป็นธรรมดา พอเริ่มจับภาพหลวงพ่อได้ ก็จะคุยกับหลวงพ่อ ขอพระเมตตาจากหลวงพ่อ ท่านมีเมตตากับลูกๆมากเลยค่ะ ยิ้มให้ตลอด ต่อมาพอฝึกมากขึ้น ใบหน้าของหลวงพ่อเริ่มเป็นสีขาว แรกๆก็ไม่ทั่วใบหน้า ต่อมาก็จะเริ่มขาวทั้งใบหน้าค่ะ แล้วก็เริ่มใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้น ทุกวันนี้ก็จะมีหลวงพ่ออยู่ในจิตตลอดเวลาค่ะ ต่อไปจะเป็นประสบการณ์ฝึก สิ่งที่ได้รับในการฝึกนะคะ จิตนิ่งขึ้น อารมณ์เย็นมากๆ ไม่โกรธ มีอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างหัวมัน ช่างมันตลอด อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมัน เป็นเรื่องธรรมดา ไม่เก็บมาคิด เหมือนแต่ก่อนเป็นคนเครียดตลอด จะทำอะไรสักอย่างก็จะต้องเตรียมการ จนบางครั้งวางแผน จนกังวลแล้วนอนไม่หลับ คิดแล้วคิดอีกซ้ำซากอยู่ตลอด แล้วก็กลับมาคิดว่าเราเรียนหนังสือมา 16 ปี จบมาทำงานเลี้ยงชีพจนเกษียณอายุ ก็เห็นว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่พอมาดูชีวิตจริงๆ เรามีความสุขแค่ไหน ส่วนใหญ่จะมีความทุกข์ความกังวลมากกว่า จึงหาทางไม่อยากมาเกิดอีกแล้ว ไปปฏิบัติธรรมทั้งของจีนของไทย ก็ยังไม่พบ พอผอ.กันตินันแนะนำนิดเดียว เข้าเลยค่ะ เข้ามาศึกษา และก็ปฏิบัติอย่างจริงจังไม่ย่อท้อ ส่งการบ้านทุกวันค่ะ พอได้พระโสดาบัน ดีใจมากๆ เรารอดแล้ว ไม่ไปอบายภูมิสี่แล้ว พอปฏิบัติมาเรื่อยๆ กลัวหลุด อาจจะเข่งมากเกินไป เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ทางสายกลาง ก็เลยเกิดกิเลส เพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็น กิเลสเกาะเลยค่ะ ก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ เริ่มปฏิบัติใหม่ และปฏิบัติให้เป็นเรื่องธรรมดา ให้เป็นไปธรรมดา แล้วก็มาคิดว่า โรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนชีวิตค่ะ พาเข้าพระนิพพานได้จริง ต้องตั้งใจปฏิบัตินะคะ สู้ๆนะคะ